เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แล้วประโยชน์และอันตรายจากการใช้ตัวทำละลายอินทรีย์มีอะไรบ้าง คือคำถามท้ายกิจกรรม ท้ายบทที่ 2 ครับผม หน้า 26 ข้อที่ 2 นะครับ โดยประโยชน์และอันตรายจากการใช้ตัวทำลายอินทรีย์มีอะไรบ้าง ประโยชน์ก็แน่นอนเลยครับว่า สามารถละลายสารที่น้ำไม่สามารถละลายได้ สามารถ ละลาย สาร ที่ น้ำ ไม่ สามารถ ละลายได้ ซึ่งบางทีนั้นประโยชน์นี้นะครับก่อให้เกิดคุณประโยชน์มหาศาลต่อ วงการวิทยาศาสตร์เลย เพราะว่าสามารถที่จะนำสารต่างๆนี้มาใช้ได้ด้วยการเอามาละลายกับตัวทำละลายอินทรีย์ครับผม แต่ว่าประโยชน์ที่มหาศาลเนี่ยก็ต้องตามมาด้วยโทษที่มหาศาลตามครับผม นั่นก็คืออันตรายครับ อันตรายจากการใช้สารอินทรีย์เนี่ยมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยครับ เช่น สารบางอย่างนั้นก็ติดไฟง่ายเหลือเกินครับผม ทำให้ต้องใช้อย่างระมัดระวังและก็ต้องไม่ให้เกิดการเสียดสี ไม่ให้เกิดประกายไฟ หรืออุณหภูมิที่สูงขึ้นแม้แต่นิดเดียว หรือสารบางอย่างนะครับ สามารถที่จะระเหยได้และเมื่อระเหยนั้น เมื่อร่างกายสูดดมเข้าไปก็สามารถเป็นสารก่อมะเร็งได้ครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอันตรายมากเลย และสารบางอย่างก็เป็นสารเสพติดครับผม ยิ่งเราใช้มันอยู่ทุกวัน ยิ่งเราได้กลิ่นมันอยู่ทุกวันเนี่ยจะทำให้เราเสพติดสารนั้นเข้าไปครับผม เพราะฉะนั้นในการที่จะใช้สารอินทรีย์พวกนี้นะครับ จะต้องมีการป้องกันอย่างเคร่งครัดครับผม ซึ่งการป้องกันนั้นจะเป็นยังไงก็ให้ดูในเฉลยของคำตอบข้อต่อไปได้เลยนะครับ ดังนั้นประโยชน์และอันตรายจากการใช้ตัวทำละลายอินทรีย์มีอะไรบ้าง ประโยชน์ก็ได้แก่ สามารถละลายสารที่น้ำไม่สามารถละลายได้ทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวงการวิทยาศาสตร์ได้ และอันตรายนั้นก็คือติดไฟง่าย เป็นสารก่อมะเร็ง เป็นสารเสพติด เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย